熟悉三国名将故事的人都。
รู้เปล่ากวนอูเคยเป็นนักบัญชีมาก่อน แถมยังเป็นเทพเจ้าแห่งโชคลาภด้วยนะแล้วไฉ่สิ่งเอี๊ยะล่ะ ใช่เทพองค์เดียวกันหรือเปล่า มา เดี๋ยวเล่าให้ฟัง ตรุษจีนแล้ว คนไทยเชื้อสายจีนหรือแม้กระทั่งคนไทยเองก็จะรู้จักไฉ่สิ่งเอี๊ยะเทพเจ้าแห่งโชคลาภซึ่งทุกคนจะนิยมไหว้กันในช่วงตรุษจีน อยากให้มองแบบนี้ก่อนว่าไฉ่สิ่งเอี๊ยะไม่ได้มีแค่องค์เดียวครับ ในภาษาจีนกลางจะเรียกไฉ่สิ่งเอี๊ยะว่าฉายเฉินเหย่ซึ่งก็มีทั้งฝ่ายบุญแล้วก็ฝ่ายบู๊ ฝ่ายบุญเนี่ยคือภาพที่เราเห็นกันบ่อยที่สุด แล้วก็นิยมบูชากันมากที่สุดด้วย ก็คือปีก้านเทพองค์นี้นั่นเอง ฝ่ายบุญยังมีคนอื่นอีกนะ แต่ที่ดังที่สุดคือองค์นี้ ในขณะที่ฝั่งบู๊องค์ที่ดังๆก็คือเจ้ากุ้งหมิง จะนิยมบูชาในฝั่งที่ต้องหาเงิน รวมไปจนถึงเรื่องของการตามหนี้ เพราะว่าท่านได้ชื่อว่าเฮียบมากๆ ซึ่งกวนอูหรือภาษาจีนกลางเรียกว่า
关羽
ก็เป็นเทพเจ้าแห่งโชคลาภฝั่งบู๊เหมือนกัน แต่ว่าจากแม่ทัพผู้ซื่อสัตย์ที่มีความสามารถในการรบไปไงมาไงถึงมาเป็นฉายเฉินได้เนี่ย ฟังกันต่อได้เลย
อ้อเรื่องที่เป็นนักบัญชีเนี่ยรอให้ถึงท้ายคลิปนะเดี๋ยวเล่าให้
ฟังเทพกวนอูได้ถูกบูชามาตั้งแต่ยุคโบราณแล้วครับ ในตำนานเนี่ยจริงๆมันมีอยู่หลายตำนานว่าเป็นเทพเจ้าแห่งโชคลาภได้ยังไง แต่ขอยกตำนานของจักรพรรดิเฉียนหลงนี่ละกันนะครับ จักรพรรดิเฉียนหลงได้ชื่อว่าเป็นฮ่องเต้ที่ชอบปลอมตัวเป็นสามัญชนออกไปเที่ยวข้างนอกบ่อยมาก และทุกครั้งที่กลับมายามค่ำเนี่ยก็จะได้ยินเสียงเหล็กกระทบกันเหมือนมีใครใส่ชุดเกราะหนักเดินตาม แต่หันกลับไปไม่เจอใครเลย
หลอนเหมือนกันนะ
ไม่ได้เจอแค่ครั้งเดียวด้วยนะครับ เจอหลายครั้งจนอดสงสัยไม่ได้เลยจำเป็นต้องถามขุนนางว่าเราจะทำยังไงถึงจะรู้ได้ว่าคนที่มาตามเราหรือวิญญาณที่มาตามเราเป็นใคร ขุนนางก็ได้ทูลตอบไปว่าลองไม่หันกลับไปแล้วลองถามดูสิจักรพรรดิเฉียนหลงก็เลยทำตามนะครับข้าคือน้องรองหุนเตียงมาเพื่ออารักขาฝ่าบาท หุนเตียงหรือในภาษาจีนกลางเนี่ยจะเรียกว่าหยุนฉางเป็นอีกชื่อหนึ่งของกวนอูเลยทำให้จักรพรรดิเฉียนหลงรู้ว่าตัวเองเป็นเล่าปี่กับชาติมาเกิด ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาจักรพรรดิเฉียนหลงก็เลยแต่งตั้ง
关羽。
กลายเป็นกวนเซิ่งตี้จุนหรือจักรพรรดิเทพกวนนั่นเอง แล้วก็ให้สร้างศาลเจ้าไปทั่วอาณาจักรต้าชิง เพื่อให้ทุกคนมาสักการะบูชากวนอู ให้คุ้มครองให้แคล้วคลาดปลอดภัย ที่น่าสนใจอยู่ที่ตรงนี้เลยครับ ตุ้ยเหลียหรือกรอนคู่หน้าศาลเจ้าเนี่ยเขียนไว้ว่าฮั่นเหวยเหวินหวูเจียงชิงเหวยฝูลู่เฉินจะแปลได้ว่าสมัยฮั่นเป็นขุนนางที่เก่งทั้งบุญและบู๊ สมัยชิงเป็นเทพเจ้าแห่งโชคลาภวาสนา นั่นก็เป็นหนึ่งในสัญลักษณ์ที่ทำให้เทพกวนอูจากเทพที่เป็นเรื่องของการรบการปกป้องให้แคล้วคลาดปลอดภัย กลายมาเป็นเทพเจ้าแห่งโชคลาภนั่นเอง อีกเรื่องหนึ่งที่พ่อค้าและนักธุรกิจนิยมบูชากวนอูเนี่ยเพราะมีเรื่องเล่านี้เลย ก่อนที่กวนอูจะมาพบกับเล่าปี่กวนอูได้ทำงานเป็นผู้ดูแลหน่วยม้าศึก ซึ่งก็ต้องคุมทั้งงบประมาณคุมทั้งม้าคุมทั้งกองทัพ เลยได้ทำหลักการรายรับรายจ่ายง่ายๆขึ้นมาใช้สี่หลักการนี้ก็คือหยวนเดิมหรือทุนโซ รับ ชูออก ฉุนเก็บ ซึ่งเจ้าสี่ตัวนี้มันมาทำบัญชีรายรับรายจ่ายได้ ก็เลยมองว่าเป็นหนึ่งในหลักการที่สำคัญสำหรับการทำการค้า และทำให้กวนอูมีชื่อเสียงในฐานะของผู้จัดการทรัพย์สินเงินทอง อีกทั้งความกล้าหาญอดทนไม่ย่อท้อของกวนอู เลยทำให้กลายเป็นเทพเจ้าแห่งโชคลาภสำหรับพ่อค้าและนักธุรกิจนั่นเอง เป็นไง ถึงตรงนี้อาจจะช็อกไปตามๆกันได้นะ ว่าจากแม่ทัพกวนอูที่เลื่องชื่อเนี่ยทั้งแบบกล้าหาญอดทนทรหดกลายมาเป็นเทพเจ้าแห่งโชคลาภแถมยังช็อกกว่าที่เป็นนักบัญชีด้วยเนี่ยเออทุกคนคิดว่าไงกันบ้างคอมเมนต์มาคุยกันหน่อย